วันนี้บอยก็จะมาสุ่มตัวละครลับใน map Anime Defender กันนะครับทุกคนด้วยงบ 30,000 เพชรนะครับทุกคนถ้าเกลือบอยก็จะไปสุ่มในร้าน Ovpzone อีกเช่นเคยนะครับวันนี้บอยก็จะมาแจกโค้ดร้าน Ovpzone กันนะครับทุกคนใครอยากได้โค้ดสุ่มตัวละครลับนะครับก็อยู่ท้ายๆคลิปนะครับทุกคนงั้นไปรับชมคลิปกันเลยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Boyzy นะครับทุกคนวันนี้บอยก็มีเพชรอยู่ 30,000 เพชรนะครับจะตามล่าตัวละครลับใน map Anime Defender นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมากดสุ่มกันเลยนะครับทุกคนไปนะครับกล่องแรกจะเป็นสีอะไรนะครับทุกคนสีม่วงอือมาเลยนะทุกคน ได้ตัวกากนะครับ เดี๋ยวกดครั้งที่2ต่อไปกันเลยนะครับทุกคน นี่ครับก็เป็นสีเดิมนะครับทุกคนไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะได้นะครับ ทีที่3นะครับ โหสีฟ้าเลยนะครับทุกคนโคตรกากนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วคลิปนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็สุ่มมาจนเหลือ 13,000 เพชรแล้วนะครับทุกคนสุ่มจนเกมค้างครับทุกคน ตอนนี้เกมก็ค้างไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับมันเป็นไรนะครับเดี๋ยวผมกดรีใหม่มาสุ่มกันต่อเลยนะครับทุกคน เราก็เข้าเกมใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมากดกันต่อเลยนะครับ 13,000 เพชรสุดท้ายนะครับทุกคน อันแรกก็เป็นสีเหมือน พูดไม่ถูกนะครับทุกคน กดกันเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนจนเพชรจนกว่าจะหมดนะครับ ขอกออีกเช่นเคยนะทุกคน รอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับทุกคนที่ผมสุ่มมานะครับก็ไม่ได้ตัวละครลับ secret มาเลยสักตัวนะครับทุกคนงั้นถ้าเราสุ่มกันไม่ได้อย่างนี้นะครับผมก็มีงบอยู่80 บาทนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันในร้าน Ovpzone กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปหน้าร้านกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน Ovpzone เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็เติมมา80 บาทนะครับทุกคนแต่สุ่มตัวมา90 บาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกเครดิตกันนะครับอีก10 บาทนะครับ นี่นะครับพิมพ์ตามนั่นเลยครับพิมพ์ไปว่า10แล้วก็ Ovpzone นะครับทุกคนกดตกลงไปได้เลยนะครับงั้นเราก็มี90เครดิตเลยนะครับแล้วเราก็กดสุ่มกันเลยนะครับ ดูนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ เฮ้ยทุกคนเราก็ได้ซงจินอูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็เข้าเกมได้ตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครนี้นะครับให้กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกให้คนดูอีกเช่นเคยนะครับส่วนใครที่อยากไปลองสุ่มในร้าน Ovpzone นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันครับทุกคน